อยากเติมนมมาหาพอดีว่านมมันแบนไปหน่อย
อยาก
เอา
ในผิวมีสี่อันหนึ่งนี่
<laughs> ฉันยังไม่แต่งหน้าเลยอ่ะเธอฝ้าย
อ่า
เออมีขนตาด้วย ลงที่เปลือกตาด้วย อยากถามว่าเรามีคำถามกับต่างหูนี้
ถามว่านกตายไปกี่ตัว
เอาต่างหูของฝ้ายเนี่ยมันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งไฟแช็กหน้าเผามาก poocao Channel สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือรับบทนางนกที่ตื่นเช้านะคะ แล้วก็แต่งหน้ากันเพื่อที่จะไปรับงานเดินแบบนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะภูเขากับบุญรอดจะไปเดินแบบกันในงานที่ชื่อว่า Face of Ability 7 นะคะ ทุกคนก็คือเป็นงานเดินแบบที่ไม่ใช่งานเดินแบบธรรมดา เป็นงานเดินแบบที่คนปกติทั่วไปนะคะ จะเดินแบบคู่กับเพื่อนๆที่เป็นคนพิเศษหรือว่าผู้พิการนั่นเองนะคะ ทุกคนที่สยามสแควร์วันนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือว่าขึ้นหน้าก่อนนะคะเราแต่งหน้าไปเองเนาะแล้วก็ที่งานเนี่ยเขาจะเตรียมชุดเอาไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมกับพี่บุญรอดเลยนะคะทุกคนแต่งหน้ากันเย้ อันนี้คือ finish look ของดิฉันนะคะเดี๋ยวไปเจอบุญรอดกัน มันยืน pose แล้วว่าเหมือนมันรู้ว่ามันต้องเป็นนางแบบอ่ะ เฮ้ย
เราพร้อมมาก
ก็คือเป็นนางแบบก็คือต้องยืน pose รอเลยเหรอทุกคนตอนนี้นะคะ ก็มาถึงกลางสยาม แล้วก็ตรงนี้คือที่จะเดินกันทุกคน แต่ตอนนี้กำลังจะต้องไปห้องแต่งตัวเตรียมตัวแต่ว่าไม่รู้ไปยังไงนะคะรอเขามารับอยู่เธอตอนนี้คือโดนจับซ้อมเลยแบบงงมากพร้อมแบบทันทีคือรถหนูด้วยปะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เราต้องพร้อมตลอดเวลาทุกคนคุณล่ารู้สึกยังไงบ้างเป็นดาราต้องพร้อมตลอดเวลา
มึง ตกใจมากว่าเอารถไปเหรอ
คือแบบมาถึงปุ๊บลากมาข้างเวทีเลยเลิศเราเป็นดารา ดีนะที่ขนตาเธอพร้อมแล้วอ่ะใช่ไหม น้องคนนี้เดินเลิศมาก จริตคือแบบแกรน I love บุญรอด บุญรอดเอาไง
กลับแล้วกูยอม
เธอแล้วน้องตั้งมาตรฐานไว้สูงมากพี่บุญรอดมีเทคนิคในการเตรียมตัวในการเดินแบบวันนี้ยังไงบ้าง
ซ้อมพูด
ลองพูดแต่เรามาทำอะไรนะโอเคน่าจะช่วยได้เธอ งานนางแบบเริ่มละต้องมีการ fitting นะครับวันนี้เป็นสไตล์ผ้าไทยติดตรงหน้าเลยค่ะคุณพี่ใส่ตรงหน้าบุญรอดได้เลยเป็นสไตล์อันนี้เหรอ genderless เหรอ ว้าวมันชอบแหละอะไรพริ้วๆ คุณพี่บอกว่าขอใส่คลุมไปเลยนะคะโคตรเลิศ
ผมหน้า
ตรงเชือกนี้จะสวยขึ้นถ้าผูกตรงคอบุญรอดอะเอา <laughs> อุ้ยกุยกรายบุญรอดอันเนี้ย
ได้อันนี้รถมันรถ
มัน
อ่ะลองดูก็ได้
นางเอาชุดอยู่บุญรอดต่อไปจะเป็นตาเราแล้วในการลองชุดนะคะจริงๆหนูหัวเองก็ได้ใส่แว่นเพชรเฟียบ
อ่ะ ลองดูไหมลองดูไหมอันนี้ชุดแอชลีน่าจะใส่น่าจะได้
ได้ค่ะ จริงเหรอชุดเดียวกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับใส่ทีเดียว
แรงมากอุ้ยใส่ชุดแอชลีแรงมากเพราะหน้าเราก็แบบค่อนข้างคล้ายอุ้ยมันปังอ่ะชุดเนี้ยคุณพี่แต่ว่าเราจะเท้าเอวไม่ได้มันเป็น
ใส่ได้อ่ะ
feel แบบว่าบังคับท่าทางเราให้ต้องอยู่แบบนี้มันไหลอย่างนี้ไงอุ้ยมาแล้วนี่คือชุดแอชลีค่ะจริงเหรอใช่คุณพี่เขาบอก อุ้ยอยากถอดกางเกงข้างในอ่ะแต่ไม่มีซับอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นมุมเสยที่คนดูด้านหน้าเนี่ยก็คือสยองขวัญได้กุยกลายสไตล์คุณนายบุญรอดผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอด
มึงก็เลยบิดได้
แฟชั่นมันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้ว มีแต่สวยกับไม่สวย
ไม่โป๊อยู่นะ
มันไม่ได้แบบว่า
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ แต่ไม่สวยเอา
บอกได้ไงได้ไหมตากล้องว่าไงมันได้อยู่เนาะมันไม่โป๊
ได้
สวยเลยสวยเลยไม่บอก
เกิน
ได้นะชุดอะ
แล้วหน้า
มันไม่ได้
ไปส่งกันบ้านพี่สไตลิสต์กัน
ไป
นี่ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องซักด้วย
ยังไง เต็ม 10ให้กี่
เน็ต
เลยตอนแรกบอกว่าพกลิปมาเองจะเติมหน้าเนี่ยตอนนี้พอเห็นว่ามีช่างนะเอาละเริ่มเป็นดาราละ อยากเติมนมมาหาพอดีว่านมมันแบนไปหน่อย
อยาก
เอา
อยากไปผิวไปสี่อันหนึ่งพี่
งั้นก็เติมปากเขาหน่อย
ชมพูไปเลย
คุณพี่ค่ะตรงไหนมีช่างผมบ้างนะ
นี่ไง
จริงเหรอช่างผมเขาอยู่ตรงไหนกันคุณพี่ อ๋อเขาไม่ได้ทำกันตรงนี้ใช่ไหม ช่างผมไม่ได้อยู่ที่นี่จบละเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยหัวโปก
ออมนะ <laughs>
อุ้ยสวยนะเป็นกลอส เอาแสดงว่าฉันก็อวยไปเริ่มเหมือนกันนะอุ้ยปากล่างเสร็จแล้วคุณพี่ทาแค่ปากล่างพอเหมือนแลบลิ้น
แต่วันนี้เรามางานซัมซุงนะ
เอาเราเดินเข้ามายิงชนหน้าเขาเหรอสีม่วงไงสีฟลิปได้ขอบคุณมากเลยนะคะ
เราไม่
หน้าส่งชุดชุดส่งลิปลิปส่งขนตาขนตาส่งคิ้วรวมๆแล้วส่งวัดอีดอกเอา ปกติถ้าเป็นนั่งนางแบบคนอื่นอะค่ะเขาจะทาทีละสีใช่ไหมของเราเนี่ยคือเอาหน้าจุ่มลงไปทั้ง palette เลยพี่ แต่งหน้าดาราแต่งหน้าดารากดหนึ่งแต่งหน้าดารากดสองแต่งหน้าคนตายแคบหน้าให้พี่รอดได้
แรงมาก
เออแคบหน่อย เป็นไงบ้าง อุ้ยหวานเป็นอะไรอะคะอย่าแลบลิ้นดิ เป็นสไตล์เกาหลีไหมคุณพี่เนาะเป็นสไตล์แบบวอนยอง
อันนี้มันได้
เอา
โอเคแล้วครับผม
ครับผมเหรอ
ครับผม
มึงดูขนตามึงดีมึงครับผมเหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทำผมกันนะครับ
โอ้ยนี่มันคือการเปิดตัว MUT รอบบันไดเลื่อน
ได้ด้วย
ด้วยคุณพี่ด้วยเลยแม่ปุยนิกลีแอนลื
ไอ้คือ
ฉันเหมือนมางานซัมซุงจริงๆเขานี่มันคือสีม่วง
เข้าอยู่นะ
ซัมซุงเห็นตั้งได้เลยนะคะเพราะเรามีชุดสีม่วงเยอะมากเลย Galaxy Z Flip นะคะ อันนี้คือที่ฟินิกส์นะคะทุกคนเราจะมาทำผมกัน
และคลินิกเป็นสปอนเซอร์ผมและพวกเรานะคะทุกคนแบบปังมาก
เฉลยก็คือได้ทรง skinhead กลับบ้าน
เออ
อันนี้คือไม่ได้อยู่ใน process ของการเซ็ตปกติแต่เป็นการหยุมหัว ใช่ค่ะมาในแบบแต่ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะอยากออกอ๋อเหรอ ดารามาแล้ว โปไหมไม่โปเนาะ
ไม่โป๊โอเคเลย
อยากให้โปว่ะ
เออก็ถกไปเลย
ดาราตัวจริง
ดาราตัวจริง
แล้วใครจะกล้าต้าน
ใครจะไปสู้
ฉันยังไม่แต่งหน้าเลยอ่ะเธอฝ้าย
อ่า
มีขนตาด้วย ลงที่เปลือกตาด้วยเธอแล้วนี่คือชุดอัญชิลีเชื่อไหม
เออ
เอาทำไมใส่แล้วไม่คือหรอ ไม่คือหรอ
อย่ามองได้บ้างอย่ามองดิ
มึงดูอยากให้คนมองสุดๆแบบบุญรอดตอนเนี้ยว้าวแผ่นหลังหน้าทุบมากเอาสภาพมึงตอนนี้มันเหมือนมึงกำลังแบบห่มจีวรยังไงก็ไม่รู้พี่บุญรอดมาพี่บุญรอดมา
จีวรบินเหรอ
เหมือนหลานที่แบบกำลังเปลี่ยนชุดช่วยคุณยายอ่ะเธอว้าย
อย่ามองอย่ามองอย่ามอง
อย่ามองเหรอ <laughs> ว้าวเธอรู้ยังว่าสิ่งที่ต้องเดิน present ในชุดของเธออะคืออันนี้นะ
ฮะ
หรือว่าเราอะเดินคู่กันใช่ป่ะแล้วเราต้องมีกิมมิค
เออ เออ
ด้วยการพ่นอันนี้
คือ
แบบให้มันเป็นแบบว่า <laughs> เธอ
ที่มันโบ๊ะปะ
ชุดเธอโปมากตรงข้อเท้าอะเธอฉันว่ามันแบบไม่โอเคอะ เราจะเป็นการลงผิวนะคะทุกคนเพราะว่าเราโชว์เนื้อหนัง
เท่าไหร่
บริเวณท้องเธออันนี้คือลงผิวลดที่สุด99 บาทเป็นไฮไลท์ของแคที่ดอเธอ
อันนี้บางจริงนะ
พร้อมละ ไหปลาร้าเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเนี่ยเล่นแสงปกติแล้วคนอื่นทาออกมาแล้วดูเหมือนเล่นแสงแต่ว่าทาแล้วเหมือนเล่นของ
มันงานแบบ
ต้องมาด้วยลงน้ำหมากด้วยไม่เกี่ยว
ชอบบุรีว่ะ
แล้วชอบปะ
เย่ตลกว่ะ
ตรงไหนอีกที่ออกนอกผ้าข้อเท้าข้อเท้าข้อเท้าออกไม่ต้องหรอ
ว่าไง
แล้วก็เดี๋ยวเติมหน้ากรุบกริบแล้วก็เดี๋ยวรอ standby เพื่อที่จะลงไปเดินแบบ
เออได้
ท่ามกลางผู้คนนะเธอดูผู้คนมากมายนับ15 คน เราต้องซ้อม
นางแบบต้องรอกันทั้งเลย
คือมันเป็นตัวทีไงเวทีอ่ะแล้วเราต้องมีเม็ดในการเดินในการอะไร
เออ ให้มันมีกินหนุ่มกินเด็ก
ให้มันมีซีน เธอและนี่คือบรรยากาศที่เราจะต้องไปเดินคือตรงรูนั้นทุกคนตรงที่เป็นอัฒจันทร์อ่ะนี่แล้วคนมายิ่งน้อยยิ่งกว่าไงตื่นเต้นนะรับงานนางแบบนะแล้วคือฝนนะเราต้องมาลุ้นกันให้คุกกี้ทำนายกันว่าฝนจะแกล้งเราไหมนะคะ วันนี้สวยนะ
ลิปพี่สวยจริง
มันอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับคนนี้ว่า
จริง
สวย อันนี้ขอแก้ข่าวหน่อยคุณพี่บอกว่าอ๋อชุดเนี้ยตัดเตรียมไว้ให้อัญชิลีใส่แต่แอนยังไม่ได้ใส่หมายถึงว่ามันมีอุบิเหตุอะไรกรุบอะไรก็เลยตอนนี้ก็คืออยู่บนร่างของดิฉันไซส์มันได้อะแบบชอบมากอะชุดเนี้ย อันนี้เขาบอกว่าชุดตอนแรกตัดให้อัญชิลีใช่ไหมอันนี้มีตำนานเหมือนกัน
วันนี้พี่เบลล่าลานี้ไปแล้ว
เบลล่ารานีเลยเหรอ
เออ พี่น้องอ่ะ
พี่น้องวรสารเหรอ
เออแบบนะ
อันนี้เป็นเบลล่าลาอะไร
เบลล่าเวลากินลุ่มป่ะ
ตาคีตาคีรุมบ้าเหรอ
ไม่ใช่หรอ
อืม นี่แล้วคือตอนนี้บุญรอดเขามีเครื่องหูแล้วแคทริน่าเกรย์แต่เครื่องหูเธอยังตายคนนี้
ฉันยอม
อยากถามว่าเรามีคำถามกับต่างหูนี้
อะไรเหรอคะ
ถามว่านกตายไปกี่ตัว
เอา ต่างหูของฝ้ายเนี่ยมันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ขาดอะไรแม่
ไฟแช็ก
อ่า
หน้าเผามากออกไปปุ๊บจุดไฟแช็กเลย
เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยว
มันเตรียมแบบนี้แล้ว
มันทำไม
ฉีดเลยแบบมีควันเลย
ไม่จมไม่หายไม่ตายแล้วติดแต่จะตายคาเว
การที่ต้องอยู่
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้องแต่งตัว
นั่นได้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว
เตรียมถอดชุดละ
โอ้ยยังไม่เดินเลยรอก่อน
อ๋อยังไม่เดินเหรอเธอก็คือตอนนี้นะคะทุกคนก็คือหน้าผมนมโพกคือพร้อมแล้ว
นั่นมากทุกคนนั่นมาก
พร้อมที่จะขึ้นไปเดินแบบแล้วนะคะกับ Victoria's Secret แต่เธอเหมาะกับ Victoria's Secret
ทำไม
ควรจะเก็บเป็น Secret ไปเลยแบบไม่ต้องเดินแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าเวทีแล้ว
อ๋อ
performance ของเราจะเป็นเหมือนที่ซ้อมมาไหม
เราดูว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมบนเวทีอาจจะ
เช่น
ซีนใหญ่ไหม
มีการจุดไฟเกิดขึ้น
ที่ต่างหูของน้องฝ้ายเอา
เอาไป
อะไรหรอ
เปล่าฉันไม่ได้เมาเธอเลยฉันเปล่า
ไม่มี
หน้าพี่มันโอเคยังต้องเติมอะไรอีกปะ
เออแม่จะเติมได้
ซึ่งไม่ใช่การเติมเมื่อกี้เป็นการตบ
ไอ้การโลก
เอาบอก
เลิศนะเขาเรียกว่างาน Face of Ability ครั้งที่7ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
คือสองคนนี้มาทุกปีเลยปะ
มาปีแรก
อ๋อเป็นปีแรกแล้วเนี่ย
ที่มา5 ปีได้มา2 ปี
ไหนพูดว่ามันเป็นยังไงบ้างงานนี้
ใช่เป็นการเดินแบบของการก็จะมีธีมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ละปีซึ่งตอนฝ้ายมาล่าสุดเป็นธีมผ้ามัดย้อม วันนั้นก็ยั่วเพศเลย
เล ย
ถามว่าพี่คะเชื่อเขาบอกว่าชุดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบว่าเอาที่เหลือเขามาตัด
เป็น feel เนี่ยเหมือนในละครอ่ะ
ยำรวมมิตร
ยำรวม
เจ้าหญิงอะเจ้าหญิงอะที่ไม่มีชุดอะ
เป็นซิน
ซินเดอเรลล่า
ใช่ป่ะซินเดอเรลล่า
เราเตรียมตัวการเดินแบบยังไงเริ่มที่ฝ้ายก่อน
เตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเพราะว่าอย่างแรกเลยคนมันเยอะเราจะไปผิดพลาดไม่ได้
ไม่ได้
ใช่นี่ก็แบบว่าจะเขียนยกเลยเวทีไปเลย
เลยเลย
เราไม่ได้มาตำแหน่งเรามาตำนานน้องเฟิร์นให้เขามีประสบการณ์นะอะไรนะ
ตำนาน นางสาวไทย
นางสาวไทย
IU University School เจนแรก
นี่แสดงว่าคนนี้เขาเจนเวที feel
มันมีเทคนิคการโพสการอะไรเหรอ
ใช่ไหมมีเทคนิคอะไรจะแนะนำรุ่นน้องอย่างพวกพี่ๆบ้าง
แนะนำหน่อยค่ะ
เอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเดินแบบกับนางงามอ่ะมันจะมีคนละคอนเซ็ปต์
แตกต่างกันเอา
ถ้าเป็นแบบแฟชั่นโชว์ก็คือเหมือนเราเป็นไม้แขวนเสื้อผ้า
โชว์เสื้อผ้า
ใช่ถ้าเกิดเป็นนางงามเนี่ยมันจะเน้นคนเน้น
เน้นตัวเรา
performance เดินในเสื้อผ้าเด่น
อ๋อแต่ตอนนี้อะไรว่าสีปากมันอะเด่นที่สุด น้องคณะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะทันนะคะเป็นรุ่นน้องของพี่บุญรอดและพี่
น้องทันบอกว่าสวยเหมือนรุ่นพี่ให้เลือกเลยบอกว่าสวยเหมือนรุ่นพี่คนไหนหนูมีสิทธิ์เลือก
คนละแบบ
คนละบุคลิกคือน้องทันเป็นคนที่ชวนเรามาน้องทันมาเดินแบบในงานนี้กี่ครั้งแล้ว
ดีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเป็นคนจัดง
พูดถึงคอนเซ็ปต์ของงานนี้คร่าวๆกันเพราะว่ากระเทยถ่ายคลิปมาครึ่งวันแล้วไม่มีเนื้อหาเลย
จริงอะค่ะมันเริ่มต้นมาจากมูลนิธิชื่อว่า Fight for All แล้วเราก็คิดว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรดีให้แบบเพื่อนคนพิการเรามา enjoy กัน
เลิศ
เลยแบบว่าเราเสนอไอเดียกันแล้วทีนี้เราก็เลยเกิดเป็นงานแบบนี้เกิดขึ้นจริงแรกๆอะปีแรกมีไม่กี่คนเลยก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็มีคนมาช่วยเนี่ยแบบมีน้องฝ้ายมาช่วยเดินมีพี่ๆ
คือจริงๆแล้วงานนี้มันร่วมกันทั้งแบบว่าเพื่อนๆผู้พิการและคนที่ไม่พิการด้วยเนาะคือเหมือนว่าทุกคนมันมีความมัน unite แบบหนึ่งเดียว
ใช่
diversity ของจริง
ของจริง
คือจริงๆอ่ะประสงค์หลักคือเราอยากบอกว่าคนพิการเรามีศักยภาพอะไร
สุด
ก็เลยอยากให้เวทีนี้เป็นเวทีต้นแบบดีกว่าที่ทำให้องค์กรอื่นเขาเห็นแล้วก็แบบผลักดันมา
เลิศ
ลงค่ะ
ลงค่ะอวยไปเรื่อยอยู่นะเป็นตัวอวยนี่น้ำนี่คุณแม่
เย็นๆใช่ไหมเย็น
เพราะว่าบุญรอดสั่งบอกว่าพี่คะขอน้ำเย็นๆได้เย็นจริง
อยู่เข้าใจว่าน้ำเปล่า
ที่เย็น
เย็น
ทุกคนคิดว่าน้ำเปล่า
ซึ่งพอมาแล้วอะคือนึกว่ากูอะเข้าใจผิด
เข้าใจผิดเขาเข้าใจผิด
เอาคือคนที่เข้าใจผิดคือ
เขา
โอเค
ที่แล้วบอกว่าแพนเค้กมาว่าเป็นแม่แพนเค้ก
อันนี้เรื่องจริงเรื่องตลกเนี่ย
หนุ่มทุกคนเดินพูดได้แพนเค้ก
อุ้ยมีความสามารถพิเศษก็คือ
ทำเสียงแมวแบบฮานัท
อุ้ยเหมือนแมวมากบ้านเลี้ยงแมวปะเนี่ย
เลี้ยง
บ้านเราก็เลยแมวเหมือนกันไหนลองเสียงแมวดิ แล้วเมื่อกี้ไม่ได้เหมือนที่เสียงนะเหมือนที่หน้า
เออเหมือนจริง
และนี่ก็คือพี่แจ๊คนะคะฟินิกซ์ เมื่อความต้นคือวันนี้ผมของเราเนี่ยก็ได้ฟินิกซ์เนี่ยแหละ
ขอบคุณนะคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ
แล้ววันนี้พี่แจ๊คก็คือว่ามาจอยอะไรบ้างในงานนี้
คือมาเดินนะคะมาเดินกับน้องๆเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
แล้วก็ตอนในงานผมด้วย
ใช่เราห่างไป3 ปีที่ไม่มาจัดกันเพราะว่ามีโควิดฝากช่องน้องด้วยนะ
อุ้ยขอบคุณมากครับติดตามพี่แจ๊คได้ไหนบ้าง
แจ็คฟินิกนะคะทาง YouTube ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ TikTok ก็มี TikTok มีแจ็คฟินิก
ก็ใครที่มาแถวสยามนะคะก็คือมาว่างๆไม่มีอะไรทำ
ผมได้
ไปหายกโคนกันได้ที่ร้านฟินิกซ์เลยนะคะ
เจอกันนะคะ
Vision ของเราเนี่ยคือเราอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคน
ทุกคนนะคะตอนนี้ก็ถือว่า
เดินเสร็จแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่มาดูพวกเราทุกคนในงานนี้เลย
ใช่ขอบคุณงานที่จะพวกเรามาด้วย
ขอบคุณน้องพานที่ชวนพวกเรามาแล้วก็ขอบคุณทีมจัดงานทุกคนเลย
สนุกมาก
สนุกมากเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วบทนางแบบหนึ่ง
นางแบบหนึ่ง
ตอนแรกอะถูกคุยมาว่าเฮ้ยเดินมาสองคนแต่พอดีว่าหน้างานมีน้องที่บอกว่าเฮ้ยอยากเดินกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เขาก็เลยจูงพวกเราเนี่ยเดินกับน้องก็ยินดีมากน่ารักมากคือดีกว่าที่เราซ้อมอีก
สนุกกว่า
สนุกกว่า joy กว่ามีแบบว่า energy กว่าก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นพวกเราออกไปเดินแบบหรือว่าออกไปหาทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
ได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะคืนชุดพี่เขาก่อนเดี๋ยวแปลงร่างเป็นร่างเดิมนี่ขอตัวลาไปแล้วค่ะ
นั้นนี่ก็ทำเสียงหมาได้นะ
ทำไมลามวะ
ตอนไปสมัครนางสาวไทยไปก่อนคนทำพิเศษก็
ไม่
โอเคแล้วไป